โซ่ตัวนี้ก่อน <laughs> พระอาจารย์มาอยู่เลย
อืม
เอาพี่น้องเนาะ
อ้าว
ครับผม
ก็
อ่า
งวดที่ผ่านมา
อืมอันนี้ล่ะตัวตรง
ครับงวดที่ผ่านมาเต็มเต็มครับเนาะ
อืม
อืมอย่างว่าปูกับซี่แล้วซี่อีกเจ้าตัวอื่นมาปนเด้อท่านว่า
อ่า สี่ อย่าเอาตัวอื่นมาปน
อืม
โอ้ก็
เอาคักๆนะครับเนาะ
ก็คือตรงๆเลยพี่น้อง
อืม
เนาะตัวตัวตรงๆก็คือเจ็ดหนึ่งสี่
ครับผม อืมตรงๆ ครับอืม
ตัวที่พระอาจารย์เพิ่นได้ โอ
เพิ่นได้
้
เพิ่นว่าตรงๆคือตัวนั้นเจ็ดหนึ่งสี่
อืมแม่น
แต่ว่าไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้ซื้อได้สี่เจ็ดหนึ่ง
อ่า
นะครับเนาะ
อืม
อืม
มีมีใบเดียวซ้ำ
มีใบเดียว
ก็เลยบ่หา
ครับผมอืม
เลยบ่หาเลยเพราะว่าก็
อืม
เทิงอีกอย่างหนึ่งก็ บ่บ่ค่อยอยากซื้อหลายเดี๋ยวนี้
เจ้าค่ะ
ครับผม
ครับผมอืม
แต่ก่อนซื้อหลายอยู่ดอกลอตเตอรี่ก็ได้
อืม โอ้เป็นคือคำปูดี
อืม
นี่บ่ค่อยอยากซื้อ
เนาะว่าเอาไปตั้งกองกฐินก่อนบ่ที่
โอ้ เอาไปตั้งกล่องก่อน
ครับผมอืม เออ
ก็ถือว่าโชคหมานอยู่เดะ
เอาไป
ครับ
ว่าก่อนบุญเออเพิ่นสิให้บ่เพิ่นคือให้เห็นคักแท้ซั้นดอก
โอ
ครับ
้
ก็เที่ยวบอกเพิ่นอยู่มื้อมื้อเมื่อวานนี้ก็ขอเพิ่นแต่เช้าพุ่น
โอ
โอ้
้
ไปจุดธูปขอเพิ่นอยู่อยู่เจดีย์ล่ะขอขอเพิ่นว่า
เจ้าค่ะ
มื้อนี้น่ะขอให้ถูกสาจั่งใดก็ลูกหลานก็
อ่า
สิจัดงาน
อืม
มีบุญเนาะเจ้าค่ะเนาะ
เงินก็บ่มีสิลงทุนจัดงานก็ได้
ครับ
เจ้าค่ะ
ค่านั่นค่านี่ก็บ่มี
อื
เจ้าค่ะ
เงินก็ขาดกระเป๋าแล้วซั้นดอก
ม อ่
อืม
จั่งใดก็ขอให้ถูกเด้อมื้อนี้เลขน่ะซั้นดอก
า
ครับ
โอ
โอ้มือที่เลขออก
้
เออมาบัดนี้มาเบิ่ง เบิ่งบ่ทันดอกตอนเพิ่นออกอยู่น่ะ
ครับ
ครับ
แต่มากดเบิ่งย้อนหลัง
อ่า
อืม
เห็นเลขหนึ่งสี่โอ้สาธุ
โอ้
โอ
สาธุ
สาธุว่างเงิน
้
อืม
อืม
มันก็ออกล่างพอดีเลยเนาะ
ครับผม
เจ้าค่ะ
เออเขา
ที่ที่ที่ปู่ว่าปู่ก็ว่าอยู่เลขน่ะมันส่วนมากจะออกมาจะมาได้สองตัว
สองตัว
ครับอืม
ครับผม
สามตัวนั่นนานๆมันจะออก
อืม
มันจะมาอีหลีน่ะ
ครับผม
แต่ว่าส่วนมากคันคันฝันเห็นเห็นจังซั่นน่ะมันจะเป็นแค่สองตัว
ครับ
อืม
สามตัวน่ะบ่มั่นใจปานใดนะ
อ๋อ
ครับผม
แม้นเห็นสามตัวก็เป็นได้แค่ได้แค่สองตัว
เว้นได้แค่สองตัวมันหลายเที่ยแล้ว
ครับผม
มันหลายเที่ยหลายครั้งแล้ว
อืม อืม
ที่ฝันเห็นน่ะ
ครับ
ครับผม
ฝันเห็นน่ะมันจะเป็นแบบคันบ่อยู่สับกันก็อยู่เฮียงกันซี้ล่ะ
โอ
เจ้าค่ะ
ก็ตร้งๆจังซี้ล่ะ
แม่นครับแม่น
มีเลยเขียนไว้ว่าตรงตรง
อืมตรงๆเลย
อืม
อ่า
บอกว่าอยู่ว่าตัวนี้น่ะเป็นตัวซื้อได้ซื้อ
อ่า
ค่ะ
ตัวนี้ตัวเน้นๆน่ะคือตัวนี้
อ
อืมค
เจ้าค่ะ
ื
รับผม
ม
ตัวเน้นคือหนึ่งสี่เลยเน้นๆน่ะ
ครับ
ครับผม
เพราะว่าเลขมันเจ็ดหนึ่งสี่เลย
โอ้เห็นคักเห็น
ครับ
เออนะครับ
แน่เลยอาจารย์
คุณลางคนเขาก็สิเห็นคลิป
มันก็บ่แม่นแดงบัดนี้ก็แดงอ่อนๆที่แหม
อืม
อ่า
อ่าที่เพิ่น
อืม
แดงสีชมพูน่ะ
ว่าแดง
ครับผม
ที่ออกชมพูน้ำแน่น่ะ
โอ
ครับ
้
ขีดเลยล่ะขีดเขียนเลยล่ะ
โอ้เพิ่นก็ให้คักไปเนาะ
โอ้คักๆอยู่โอ้เป็นจังบุญเนาะว่ะ
อืม
ครับผม
สาธุเลยเหรอเจ้าค่ะพระอาจารย์
โอ
อืมจัง
้
ใหม่ๆนี่มันก็ คันเขาเขาออกถึกแล้วจังซี่น่ะ บ่โดนเด้
ครับ
เป็นไง
บ่โดนแล้วมันจะมันจะฝันเลยว่ะ
ฝัน
อืม
เออคือพระอาจารย์คือหลวงปู่นี่
ครับผม
จะฝันอยู่
อืม
คือคันบ่ฝันก็สิไปขอเพิ่นซี้
ครับผม
ขอให้เพิ่นขอให้เพิ่นเข้าฝันให้แหน่จั่งซี้นะ
โอ้ครับ
อืม
ที่ผ่านมาน่ะ
ครับผม
แต่อันงวดว่างหั้นก็ถึงขอเพิ่นอยู่เรื่อยน่ะ
อา
โอ้ยสิได้สร้าง
ว่าออกพรรษาแล้วขอโชคให้เด้อซั้นน่ะ
แตกอีหลีเนาะเจ้าค่ะเนาะ
อืมเนาะ
โอ
ก็
้
ดีใจนำแม่นว่าเมื่อวานนี่เห็นเลขล่ะเห็นเลขออกล่ะสาธุนำ
อืม
ทุกคนล่ะเพิ่นก็ได้หลายอยู่
โอ
โอ้สาธุ
้ไท
ได้กันหลายคนอยู่
สาธุ ค่ะ
ไทบ้านไม่ออกไม่ตนก็ได้หลายอยู่
ในบ้าน หลายได้ทุกคนอยู่
โอ
อื้ ม
ก็มีส่ำนั้นหนึ่งเนาะเลขเพิ่นว่าเพิ่นก็สิ
อืม
อืม
บอกตัวนี้ล่ะบอกโยม
อืมเขาว่าตัวนั้นล่ะคือเขียนให้ก่อนนั้นแล้วก็ก็ตัวนี้ล่ะเขียนให้น่ะ
อืม ครับผม
เขียนให้เลย
อืม
โอ
เจ้าค่ะ
มื้อมื้อวานนี้ก็เขียนให้เลย
้
โอ้หมู่บ้านก็เขียนแล้วบ่ครั
อืม
เออเ
บ
เอ้า
ขียนไปเลย
อืม
หมู่บ้าน
โตใดครับบัด
อ้าว
บ่ก็เขียนตัวนี้ล่ะให้เพิ่น
อ้าวเมื่อวานก็ตัวเลขออกนี่แหละ
โอ้โอ้เขียนให้เพิ่นดิ
หมู่บ้านเลย พอสมัยกัน
เออ
ตัวเศร้าแหมตัวเศร้า
ว่าบ่ให้ต่องวด
อา
บ่ต้องงวดหั้นละได้
เออ
ต้องงวดหั้นละ
อ่
โอ
ได้
าแต่เพิ่
เออ
้
นบอกเผยว่าแต่ก่อนสิแตกแล้วเพิ่
เออ
เออแม่น
นว่ามีเลขยอดกฐิน
เออ เออ
เออเป็นเรียกยอดกฐิน
รอลุ้นเลขยอดกฐิน
ครับ
อาจารย์ว่า
ฝากหาเบิ่งยอดกฐิน
โอ
ครับ
เออ
้
เท่านั้นแหละ
เอา
แต่ว่ายอดกฐินเนี่ยเป็นเป็นปีกายนี่ออกเนี่ย
ออกบ่เจ้าค่ะ
ตรงออกปีกาย
ครับอืม้
โอ ปีกายก็ออกยอดกฐิน
ยอดกฐินปีกายนี่ออกออกออก
โอ้
ปีนี้ปีนี้ถ้าเบิ่งก่อน
ว่านี่ที่นี้คือยอดกฐิน
อืมครับผม
อาก็
วันที่ยี่สิบหกเนาะ
ครับผม
อา
ยี่สิบหกเจ้าค่ะ
ยี่สิบหกมื้อมื้อคลอด
อืม
อ้าว
มือทอดยี่สิบหกอย่าลืมมือด้วยครับ
ทาง
เอฟ ซี ครับ
ทางช่องก็จะมาอยู่เจ้าค่ะ
ครับผม
เอาพระอยากร่วมบุญน้ำปู่พระธาตุใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนะคะต้นเงินอยู่ที่ห้าพันแล้วเอ็ด
ครับ อ่า
อา
เจี๊ยบทีมงานมหาเฮงพ่อ
อ่าต้นเงินทีมงาน
อา
สวัย
ตั้งตั้งต้นไว้แล้วหาพันเนาะครับเนาะ
แมน
อา
ค่ะ
อืมครับผม
มาซอยปู
ครับ
อืม
มาร่วม
ครับ
เจ้าค่ะ
มาร่วมสร้างศาลาต่อ
ครับผม เออ
ครับ
เจ้าค่ะ
ศาลายังเหลือหลายอยู่
เอา
คือ
อืม
ไปเรื่อยๆเนาะเจ้าค่ะปู
อืมไปเรื่อยๆ
เพื่อมีโชคมีหมานเอา
ครับผม
ก็ว่าอยู่เออสาธุนำเด้อทุกคนเลย
อืม
แห่งย่านหนึ่งบ่ได้ย่านวานนี่ซื่อๆอยู่
เจ้าค่ะ
อืม
อืม
มีแต่ว่าคันออกสามตัวให้ได้แม่ออกสามตัวให้ได้แม่ได้คิด้
โอ
ไปจังซี่บ่
ครับผม
ตัว
บ่คิดว่าจังไดคิดแต่ว่า
ขอให้มาสามตัว
เพราะว่า ขอให้เป็นสามตัว
เรียนดูเลขใส่
โอ้คันสามตัว
อืม
สามตัว
นี่คักกว่านี้
สามตัว
โอ้ยมันก็ดังกว่านี้
อืม ครับผม
มันจะได้เงินหลายกว่านี้
เออ
แม่นแล้ว
เออ ๆ ๆ
นี่มันเป็นสองตัวเป็นล่างใช่ไหม
เออ ครับผม
มันนี่มันมาออกบนตัวพี่บัด
เออ
ครับผมอืมโอ้เนาะ
โอ้
ยอดอ่ากองกองละร้อยเก้าเก้าน่ะเนาะลงแต้มหนึ่ง
คือไปซะเนาะ ต้องร้อยเก้า
เออ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเนาะ
ครับ
เจ้าค่ะ
อืม
อืม
อา
ก็ก็เว้าไว้อยู่ในเนาะว่าอ่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านี่
เต็ม คำนั้นคำมันออกกลับมาที่น่ะ
ครับ
ศูนย์เก้าเก้าน่ะมันจะเป็นเป๊ะเลย
โอ้
โอ้ครับ
เออเมีย
ใช่ไหมล่ะ
อื
นเมียนเมียน
ครับผม
อันนี้มันหลด
ม
อืม
กลับข้างหน้ามาไว้ข้างหลัง
อืม
เออ
กองกฐินเพิ่นก็ร้อยเก้าเก้าพี่น้อง
เออ
อืม
อืมร้อยเก้าเก้าก็ว่าอยู่เนาะ
แต่ไม่เป็นแนวเมียก็ศูนย์เก้าเก้าสิก็เป๊ะตัวนี้เนาะ
อืม
อืม
เอาจังซั่นพี่น้อง
อ่าสำหรับงวด
ครับ
เพราะว่าพอจะไปธุระ
วันที่อ่าหนึ่งธันวาก็รอยอดกฐิน
ครับ
ยอดกฐินค่ะ
หรือว่าอาจารย์เพิ่นได้คือเก่าก็สิได้บอกคือเก่า
ครับ
แมนแมน
เด้อพี่น้องเด้อ
เอ่ออาจอาจจะ
เพราะเป็นแนวทางเท่านั้น
อาจจะได้ก้อนยอดกฐินก็ได้เออนะครับเนาะให้ติดตามไว้เนาะครับ
อ่า รอลุ้นไปนำกัน
รอลุ้นไปนำกันไว้
เพิ่นก็สิขอให้
อืม
ให้ เอฟ ซีแฟนช่องอยู่นั่นแหละเนาะ
ครับ ครับผมเพราะว่าอยากได้เพิ่นก็อยากสร้างให้แล้วเนาะ
เพิ่นก็สิได้ ครับ
อืม
ก็อยากสร้างไปเรื่อยๆนะให้มันแล้ว
ครับผม
อืม
แต่ละอย่างน่ะมันเหลือหลายอยู่แต่ละอย่าง
ครับ
ค่ะ
ก็ขอให้โชคให้มานกันต้องงวด
อืม อืม
ครับผม
ครับ
ทุกคนนั่นล่ะ
ครับผม
จ้า
ครับ
จ้าเอาเพิ่นติดตาม
อืมถ้าบ่ลบหลู่กับ
ครับผม
ถือว่าอยู่นี่ครับบ่ลบหลู่นี่
อืม
อย่างน้อยก็ สองสาม งวดอยู่ดอก
โอ
ครับผม ครับ อืม
อืม้
ซ้อนๆเพิ่นเพิ่นเคยให้จังซั่น
ซ้อนๆเลย เคยให้ให้สี่งวดซ้อนก็ให้มาแล้วงวดที่ห้าหลุด
ครับผม
เออก่อนเข้าพรรษาสี่งวด
ครับผม
ตอนเข้าพรรษาน่ะ
ซ้อนเลย
ครับ
อืมโอ้เห็นคักเห็นแน่
โอ้ หลังออกพรรษาแสดงว่าเป็นงวดที่สองตัวนี้งวด
งวดแรก
งวดงวดแรก
งวดแรก
งวดแรกออกพรรษาเนี่ย
โอ
โอ้ เฮามางวดแร้กเลยเนาะ
อืมงวดแรกเลย
โอ
ครับผ้ม
บางหันบ่ได้ขอบ่ได้บ่ได้เว้าหยัง
ครับ
บางหันคือบ่
บ่บ่ได้
โอ้เพิ่นจุดธูป
อ๋อจุด
อืมบ่มีแต่จุดธูปมันล่ะแล้วก็
เออ
ครับ
บ่เว้า
อืม
บ่ได้ขอจุดธูปซื่อ
อืมบ่ได้ขอจุดเล่นซื่อๆ
ครับ
ๆแต่ว่าหัน
ก็
อืม
คือขอเป็นจริง
เลยบ่เว้า
ครับผม
เป็นจัง
อืมงวดนี้ขอจริงๆจังๆเลย
ครับผม
โอ้สาธุสาธุ
ครับสาธุ สาธุครับอ๋อ
โอ
อืม
้
ขอเพราะว่ามันใกล้บุญกฐินนะ
โอ
ก็เลย
อืม
้
ขอเพิ่น
ครับ ให้ เอฟ ซี ได้ทุกคนเนาะครับเนาะ
อืมขอเพิ่น
เอาให้ได้ร่วมบุญด้วยกันเด้อพี่น้องเด้
เพิ่นสิได้มาร่วมบุญนำกันทุกคนครับ
อ นะคะไปแจ้งข่าวพี่น้อง
อืม
ครับผม
อืม
พระอาจารย์ก็สิไปแล้วเพิ่นทาแล้วค่ะ
ก็โชคดีโชคดี
อ่า
ครับผมเอา
โชคใหม่ขนลุก
อ่ารบกวนเจ้านี้เจ้าค่ะครู
ขนลุกยามๆอยู่
ครับ ครับ
ฮะ
สาธุสาธุ
ผมโอ้คน
เพิ่นมาศูนย์อีกแล้วล่ะ
โอ้หึ
ฮะ
ขนลุกยามๆอยู่
มันสิแม่นได้บ่ครับบัดนี้
ฮะ
มันสิแม่นแล้วบ่
ฮะ
จักคันมามื้อนั้นก็ขนลุกยามๆอยู่เด้อมื้อนั้น
มื้อนั้นมื้อนั้นเพิ่นก็เว้า
โอ้ เออ
บ่
มื้อมามื้อนั้นน่ะมื้อมาได้เอาตัวนี้น่ะ
อืมอืม
ครับผมที่เอาแนวทาง
ขนลุกยามๆอยู่ตอนนั่งอยู่น่ะ
อ๋อครับผม
โอ
อืม
้
คือยังอีกอีกทางหนึ่งคือหมายความว่าผู้มาหานี่มันจะดวงสมพงษ์กันเนี่ยนะ
โอ
ครับผ้มอืม
นั่นล่ะคือแปลแบ่งสั้นน้ำ
ครับ
เอา
สาธุ
แปลแบ่งสั้นน้
สาธุ
ครับผม ครับ
ำผู้มาหานี่ดวงสมพงษ์กันผู้บ่สมพงษ์นี่ให้ถืกมาได้ก็บ่ได้
อ่า
แม่นครับ
อืม
แม่นครับผม
วังในพรรษาน่ะมาเพิ่นมาแต่บ้านดุง
อืม
อืม
ให้เพิ่นบ่แม่นตั้งใจให้ดอก
อืม
บ่ได้ฝันดอกแต่ว่าเลขเลขเพิ่นนั่น
อืม
ให้ให้มาซั่นดอก
ครับ
อืม
บ่ได้ฝันสำหรับปู่น่ะบ่ได้ฝันเพิ่นบ่เข้าฝัน
อืม ครับ
อืม
เพิ่นปู่เลขกันหลวงพ่อเพิ่นให้มาหลวงพ่อทำบรรลุเพิ่น
อืม ครับผม
มันละบ่แม่น
อืม
เพิ่นให้มาก็บ่แม่น
อืม ครับผม อืม
ช่วงเข้าพรรษาเงียบเลยเด้
ครับผมครับ
ครับ
แม่นอยู่เพิ่นก็เว้าอยู่เขาภาษาเงียบเพิ่นเห็น
เงียบมิดซีรีส์อยู่
อืม
หน้า
แม่นครับผม อืม
ก็เลยว่าโอ้แสดงว่าเพิ่นแต่ว่าหลวงพ่อเพิ่นก็ว่าเดี๋ยวสิโชคเดี๋ยวสิโชคอยู่
โอ
ครับผม
้
ทำทำทำมันออกนะ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวสิโชคเดี๋ยวสิโชค
อ่า
อืม
เดี๋ยวสิโชคเพิ่นว่าอยู่บ่จำ
ครับอืม
ครับผม อืม
ได้โชคเด้อญาติโยมได้โชคเด้อเพิ่นก็ว่าอยู่
โอ
ครับ
้
ทุกศีลเลยเพิ่นมาสวดน่ะ
อ๋อ
ครับ
เพิ่นสิว่าจังซี่ว่าให้ได้โชคเด้อได้โชคได้โชคได้โชค
อืม
โชคโชคเด้อไม่ออกเด้อโชคโชคโชค
ครับผม
ว่าอยู่ประจำก็เพิ่งได้กันนี่ล่ะ
อืม ครับผมอืม
อืม
อืม
ผู้มาฟังมาอ่ามาไหว้มาอ่าบูชาเพิ่นน่ะ
ครับ ครับ
ก็เพิ่งได้
ผู้ใดเห็นก็เบิ่งเอาเนาะพิจารณา
อืมครับอืมมาพิจารณาเอาครับพี่ครับอย่าลืม
เพราะว่า
อ่ากองกฐินกองละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็วันที่ยี่สิบห้าวันที่ยี่สิบหกครับพี่ครับ
อืม
อ่าคือเอาเป็นนั่นไว้ก่อนก็ได้ครับพี่ครับอืม
<laughs>
เพราะว่าปู่เพิ่นก็ว่าบ่ทันได้ฝันเนาะ
เออ อ่า
บ่ทันละฝัน
อืม ครับบ่ทันได้ฝันเพิ่นสิ
ครับผม
อ่ามามามาใหม่เอา
มาเข้าฝันอีกเทื่อนึงดอกเพิ่นว่า ครับผมครับ
อ่า
จังมาอีกรอบหน้าหลังกฐินหรือบุญกฐินพุ่นล่ะ
ครับ
ครับผม
ครับผมเอ่อก่อนกฐินกฐินมาอีกเทื่อนึงอยู่ดอก
เออ
<laughs>
<laughs> ครับผมครับ
<laughs>
อ๋อ
ครับขอบคุณขอบคุณผู้หลายครับผม
อืมสาสาธุเจริญพร
สาธุ
สาธุ
ครับ
สาธ
สาธุครับผมุครับ
ผมครับผมเนาะ เอาตามนั้นแล้วพี่น้องเนาะห้างช่องอย่าออกให้เป็นเป็นกองให้เ
เนี่ย
ครับผม
เป็นกอง
ป็นต้นให้เป็นต้นให้เนาะ
และ อ่าทางทางช่อง
ต้นให้
อ่า
นะคะทีมงานทีมงาน YouTube นี่แหละพี่น้องมานำกันพ่อสวัยเฮานี่ละ
อ่าทีมงาน YouTube ที่มากัน
ครับมา
นะคะ
อ่า
ครับ
เริ่มต้นห้าพันพี่น้องเป็นต้น
อ่า
อ่า
กวาง
รวมกันแล้วต้นอยู่ห้าพันเนาะครับเนาะ
แห่น้ำ ค่ะใครอยากต่ออยากซอยน้ำปูเนาะ
อ่า อ่า
ครับ
นะคะร่วมกันได้
อืม
ครับผม
พี่น้องพุทธพี่ลงท่านหลาย
ครับ
แม่แม่เพิ่นว่า
เมื่อเมื่อน
<laughs>
เออลงท่านลงท่านวัน
สิมานี่มามาได้เนาะครับเนาะอืมครับผม
มื้อทอดนั่นล่ะ
เจ้าค่ะ
ครับผมครับ
อ่า
กลับมา
อ่า
เอาจังสันละพี่น้องเด้อ
สำหรับ
ครับ
นะคะ
ขอบคุณหลายครับผมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อืมเอาอันนี้เป็นเลขธูปครับผมเนาะ
ค่ะ
อ่า
เป็นเลขธูป
อืมที่จะไปที่จะไปแพ็กเก็จ
อืม
วนหน้าวนหลังครับพี่เลยครับ
อ่า
ไปจบแล้วพี่
เอาพี่น้อง อ่า เป็นเลขธูปที่ทางช่องขอฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งครับผมเนาะ
ค่ะ
อ่า
เพราะว่ามือนั่นที่มือที่เขามาเทื่อแรกนี่พระอาจารย์เพิ่นว่าให้ไปจุดธูปก่อน
อ่า จ้า
มือนี้ทางช่องมาพระอาจารย์เพิ่นติดกิจนิมนต์เลือกเพิ่นว่าให้ไปจุดธูปเอา
ครับ อ่า
<laughs> เล่นเล่นไปจุดธูปไม่ทา
อ่าฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเอฟ
ค่ะ
ซี ทุกคนทุกคนครับผมเนาะ
มาจุดก่อนกับมาจุดทูปไป
ค่ะ
ขอให้มีโชคมีหมานนำกันครับ
เก้าสามเก้าเก้าสองสามครับพี่ครับ
ค่ะ